ในสังคมของผู้สูงวัยของชาวซาร์ดิเนียเนี่ยน่าสนใจมาก วันก่อนผมได้คุยกับอาจารย์พิภพธงชัย สนทนากันเรื่องการขยายอายุขัย คุณพิภพธงชัยบอกผมบอกว่า เอ๊ะถ้าเราขยายอายุขัยและมีคนอายุเกินร้อยมากๆเนี่ย จะเป็นปัญหากับสังคมไหม อันนี้น่าคิดนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
คนรุ่นเราเนี่ยมีลูกน้อยนะครับหมายถึงว่ารุ่นผมรุ่นคุณตุ่นเนี่ยแต่งงานก็
ค่ะ ช้า
ช้า นะครับ
มีลูกก็
ไม่มากช้าและน้อยด้วย
ช้า แล้วก็น้อยจำนวนก็น้อยด้วยค่ะ
บางคนก็
ไม่มีเลยก็มีค่ะใช่ค่ะ
ไม่มีเลยนะครับแล้วก็จำนวนนี้เยอะมากขึ้น
ค่ะ
หมายถึงว่าคนรุ่นเราเนี่ยหมายถึงผมอาจจะไม่ใช่คุณตุ่นก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยจะมีเป็นกลุ่มคนที่มีอายุสูงวัยเนี่ยมาก บางทีถึงตอนนั้นเนี่ยอาจจะมาดูรายการนี้ย้อนหลังก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าตอนนั้นเราจะเต็มไปด้วยคนแก่
ค่ะ
ผมที่ผมเชิญชวนมาดูเนี่ย ผมไม่อยากเห็นสังคมคนแก่ที่ สูงวัยแล้วเนี่ย จะมองว่าเป็นภาระกับสังคม ผมอยากให้ดูชาวซาร์ดิเนียว่าเขาคิดยังไง คือเขามองว่า ทุนชีวิตอะ ทุนชีวิตของผู้สูงวัยเขาบอกว่าทุนชีวิตของคนหลายประเทศบอกว่าช่วง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เป็นช่วงที่กำลังมีพลังที่สุดมีคุณค่าที่สุดมีทุนทางชีวิตที่สำคัญที่สุดแต่ชาวซาร์ดิเนียเนี่ยกลับมองว่า ทุนของชีวิต อยู่ที่คนที่ยิ่งสูงวัยเท่าไหร่ยิ่งมีต้นทุนทางชีวิตสูงขึ้นเท่านั้น เขาจึงมอง คนที่สูงวัยเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่า ดังนั้นเนี่ยถ้าเวลาไปท่องเที่ยวเดินทางไปร้านค้าต่างๆในต่างประเทศอื่นๆทั่วไปก็จะมีสิ่งที่เราอาจจะคุ้นเคยกับ
ค่ะ
อาหารการกินหนังสือบันเทิงในรุ่นเราถูกไหมครับ แต่ชาวซาร์ดิเนียเนี่ยเข้าไปถึงบางร้านอาจจะเจอปฏิทินร้อยปี
อ๋อ
เพื่อให้รู้ว่าใครเป็นอะไรยุคไหน คือสังคมเขารองรับและมองคุณค่าของผู้สูงวัยเนี่ย เป็นสิ่งที่มีค่าแล้วก็อย่างที่ผมพูดตอนต้นว่าคนสูงวัยของชาวซาร์ดิเนียไม่อยู่เฉย
ค่ะ
และก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ทีนี้ หลักการสำคัญอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็อยู่ที่ว่า ชาวซาร์ดิเนียนี่นะครับ พอสูงวัยแล้วเนี่ย ไม่อยู่ตามบ้านพักคนชรานะครับ
อืม
เขาอยู่กับ
ครอบครัว
ครอบครัว
แล้วเขาก็จะมีความสุข
ใช่
แล้วก็ทำให้จริงๆแล้วด้านจิตใจก็ถือว่าสำคัญถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ มักจะมีคนถามผมบอกว่า อยู่ไปเพื่ออะไร ถ้าจะอยู่ยาว สู้อยู่สั้นๆตอนที่แข็งแรง แล้วก็ยังดูหนุ่มสาวยังดูผิวพรรณ ดูดีนะครับ แล้วก็อายุสั้นไปเกิดใหม่ดีกว่าบางคนคิดอย่างนี้นะครับ แต่ว่าคุณค่าของเขาเขาหาความหมายในชีวิตเจอ หมายถึงว่า ผู้สูงวัยเนี่ยจะอยู่กับครอบครัว
ค่ะ
ลูกหลานอยู่กันเป็นครอบครัวเพราะหลักคิดของเขาก็คือการเคารพแล้วก็มองคุณค่าของ ผู้ใหญ่นั้นเป็นทุนทรัพย์ของคนในครอบครัว ภูมิปัญญาและประสบการณ์ที่สั่งสมมา เพราะฉะนั้นการอยู่ความหมายของคนในครอบครัว จึงมีความหมาย ผู้สูงวัยจึงมีความหมายกับลูกและหลานเหลนโหลน ในขณะเดียวกันคนสูงวัยเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกที่เหมือนกับเป็นร่มโพร่มไทร เป็นผู้มีประสบการณ์ให้กับคนรุ่นหลัง ต่อต่อไป
ซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยในสังคมไทยสมัยก่อนเนี่ยเราก็เป็นสังคมแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ
เพิ่งจะมาเปลี่ยนมากขึ้นเรื่อยๆในยุคสังคมเมืองในปัจจุบัน
ใช่ครับ ทีนี้สังคมเมืองเนี่ยพอ ทุกคน จำเป็นต้องไปทำมาหากิน
ค่ะ
นะครับ บางทีผู้ใหญ่ก็อยู่ที่บ้าน แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร แน่นอนครับถ้าในสังคมเพื่อน
ค่ะ
เขาก็มีเพื่อนเขาก็ออกจะไปไปสมาคมไปออกกำลังกายกับเพื่อนนะครับ
ค่ะ
แต่คุณตุลครับบางคนเนี่ย รู้สึกว่าถึงวัยหนึ่งแล้วเนี่ยเพื่อนฝูงตายหมด เพื่อนที่รักเพื่อนที่สนิท นะครับเคยนั่งสมาคมกันเคยนั่งคุยกันเนี่ย
ไปทีละคน
มันไปทีละคนสองคน
ใจเสียนะคะแบบนี้อืม
ก็เหมือนกับว่า ไม่รู้จะคุยกับใคร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมเลยอยากจะบอกว่า สังคมของเขาเนี่ยไม่ใช่อยู่กับคนในครอบครัวอย่างเดียว
ค่ะ
สังคมของพวกเขาเนี่ยอยู่ในสังคมของคนที่สูงวัยหลายๆคนรวมกันนะครับ แปลว่าเขาไม่ได้เหงาอะครับ
ค่ะ
เขามีคนคุยภาษาเดียวกับเขาได้
ก็ยังมีคนสูงวัยนะคะแล้วก็ในปัจจุบันนี้โลกของเทคโนโลยีก็ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวนี้ผู้สูงวัยเนี่ยก็เข้าถึงเทคโนโลยีนะคะอย่างคุณแม่ตุ่นเนี่ย
ครับ
เจ็ดสิบแล้วนะคะแต่คุณแม่เนี่ยเล่นไลน์ได้นะคะ
ครับ โอ้โหทันสมัยมาก
ก็ ก็เข้า Facebook ได้เพื่อนก็กลับมารวมกลุ่มรวมตั้งแต่เพื่อนสมัยเรียนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการนัดเจอกันถึงแม้ว่าจะอายุเยอะแล้วก็ตาม
ครับ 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 เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะฝากบทเรียนว่า ความหมายในชีวิตในการดำรงชีวิตอยู่และมีชีวิตอยู่เนี่ยมีความสำคัญเสียยิ่งกว่าการมีอายุขัยยืนยาวเสียอีก
ค่ะ
ถ้า อยู่ยาวแต่หาความหมายในชีวิตไม่ได้ ก็ไม่มีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้น
ดังนั้นต้องหาความสุขให้เจอด้วย
ต้องหาความสุขว่าเหตุผลที่เราจะมีความสุขเพื่อมีอายุขัยยาวอยู่เพื่ออะไร บางคนก็ไม่ควรจะอยู่เฉยนะครับผมไม่เห็นว่าคนสูงวัยคนเหล่านี้อยู่เฉยนะครับคนเหล่านี้ไม่เลี้ยงหลานไม่ก็ดูข่าวสารทำงานทำงานมูลนิธิเพื่อสังคมออกกำลังกายนะครับทำงานบ้านนะครับทำกิจกรรมที่ตัวเองรักเพราะว่า
ค่ะ
ตัวเองอยู่ขนาดนี้แล้วเนี่ยก็สามารถจะเลือกกิจกรรมที่ตัวเองอยากทำได้
แล้วก็นำประสบการณ์ของตัวเองที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยสามารถที่จะบอกเล่าหรือว่าแชร์ให้กับคนอื่นได้ด้วยซ้ำค่ะ
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นแล้ว จึงเรียนว่าความหมายในชีวิตสำคัญอย่างยิ่งอยู่ในสังคมของคนที่มี สภาวะจิตที่ผ่านประสบการณ์มาด้วยกันเพราะมีคนอายุยืนเยอะ
ค่ะ
นะครับมีเพื่อน ไม่ตายไปเพราะว่าอายุเป็นร้อยหลายคน นะครับมีลูกหลานดูแลอาหารการกินกินพืชเป็นหลักกินสารต้านอนุมูลอิสระจากพืช
ค่ะ
นะครับ ถ้าจะบริโภคผลิตภัณฑ์จากนมก็มาจากนมที่กินหญ้าในอุณหภูมิเย็นๆแปลว่าอาหารค่อนข้างจะ บริบูรณ์บริบูรณ์
แล้วก็เป็นอาหารธรรมชาติธรรมชาติด้วย
และก็ครบถ้วน ธรรมชาตินะครับแล้วก็มีสารพิษน้อยนะครับ
นั่นแหละค่ะก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะที่วันนี้อาจารย์ปานเทพนะคะนำมาบอกเล่านะคะก็เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะให้กับคุณผู้ชมนะคะที่กำลังรับชมอยู่ด้วยก็ลองเลือกนะคะบางท่อนบางตอนนำไปปฏิบัติดูก็แล้วกันนะคะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดอย่างที่อาจารย์บอกค่ะเป้าหมายในชีวิตคืออยู่อย่างไรให้มีความสุข
ครับ
ในวัยชราที่กำลังจะมาถึงด้วยนะคะอ่านอกเหนือจากนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะก่อนจะจากกันไปนะคะก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์กันด้วยนะคะเร็วๆนี้แล้วค่ะในวันเสาร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้ที่ห้องพาโนรามาชั้นสิบสี่นะคะที่โรงแรมเดียมอรัลรัชดาค่ะก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะคะที่
ใช่ใช่
Manager Lab บ้านพระอาทิตย์ถนนพระอาทิตย์นะคะกับเรื่องราวนะคะผลิตภัณฑ์คืนความสาวสำหรับคุณผู้หญิงนะคะโบน่า
โบนาเดีย
ของโบนาเดีย by Manager นะคะก็ติดตามกันได้ค่ะเพราะว่าจะมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านสูตินรีเวชนะคะมาจากประเทศไต้หวันเลยทีเดียวนะคะก็สนใจไปกันได้นะคะโบนาเดีย
ครับ
by Manager ค่ะลงทะเบียนได้นะคะที่ Manager Lab นะคะถนนพระอาทิตย์นะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ หก ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก และ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม แปด ห้า ห้า เก้า หก นะคะรับจำนวนจำกัดนะคะเพียงแค่หนึ่งร้อยท่านเท่านั้นนะคะสนใจก็ลงทะเบียนกันได้ค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะเรื่องการล้างพิษตับนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะหลักสูตรนี้ก็พัฒนาโดยอาจารย์ปานเทพนะคะเป็นการผสมผสานนานาชาติสำหรับคนเมืองรุ่นที่ ยี่สิบแปด แล้วนะคะ งานนี้นะคะก็สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ เอส ที วี Shop บ้านเจ้าพระยาถนนพระอาทิตย์นะคะก็สนใจดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมเนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ครับ
ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะคะในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของปฏิวัติสุขภาพแล้วนะคะอย่าลืมกลับมาจะเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย
น้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์
เครื่องฟอกอากาศแมเนเจอร์ ฟอกสะอาด อากาศสดชื่น
ตรวจเลือดเปลี่ยนชีวิต ตรวจสุขภาพโดยไม่ต้องอดน้ำอดอาหารกับ Manager Lab Center แล้วคุณจะรู้ว่าเลือดหนึ่งหยดก็เปลี่ยนชีวิตคุณได้